สบายดีนักเรียนนักศึกษาเพื่อน f c และผู้สนใจไฟเย็ยนภา,าษาอังกฤษทุกท่านมนีเพจนิวิชเชนออนไลน์จะพาพวกทานเขาสู่บทเรียนบทที่สิ B มาต่อจากบทก่อนเกี่ยวกับการนําใส่ w Watch w w t c t แปลว่าเมนยังหรือว่าแนวดใส่เพื่อถามถึงวัตถุสิ่งของสัตว์และสถานที ตัวอย่างในบทนี้พวกเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการน,นำใส่ what is that และคำตอบของมัน examples ตัวอย่าง number one what is that what is that นั่นเป็นอย่าง that is a bone that is a bone นั่นเป็นถ้วยหน่วยหนึ่ง it is a bone it is a bone มันแมนถ้วยหน่วยหนึ่ง number two what is that what is that นั่นแมนยัง that is a hat that is a hat นั่นแมนตูบลังหนึ่ง it is a hat it is a hat มันแมนตูบลังหนึ่ง Welcome to page 2พอหามาต่อบทเรียนหน้าที่สอง number 3 What is that? What is that? นั่นเมอนยัง that is a restaurant. That is a restaurant. นั่นเมนหานอาหารแห่งหนึ่ง It is a restaurant. It is a restaurant. มันแมนหานอาหารแห่งหนึ่ง number four what is that what is that นันแมนยัง that is an armchair that is an armchair นันแมนตังนวมหน่อยหนึ่ง it is an armchair it is an armchair ม,มันแมนตังนวมหน่อยหนึ่ง number five what is that What is that? นั่นเมนยัง That is a tree. That is a tree. นั่นเมนต้นไม้ต้นหนึ่ง It is a tree. It is a tree. มันเมนต้นไม้ตหนึ่ง Number six. What is that? What is that? นั่นเมนยัง That is a lamb. That is a lamb. นั่นแมนโคมไฟดอกหนึ่ง It is a lamb. It is a lamb. มันแมนโคมไฟดอกหนึ่ง